เมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้ไปคุยกับคุณยายนะครับ
ค่ะ
ความจริงต้องเล่าเพิ่มนิดนึงว่าครอบครัวนี้เนี่ยเดินทางมาจากมหาสารคามนะครับ
ค่ะ โอ
ทั้งหมด 25 คนไปเที่ยวเกาะล้านกันนะครับ
้
แล้วก็มีคนที่เสียชีวิตด้วย
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ ทั้งเจ้าของเรือนะครับ แล้วก็คนขับเรือมามอบตัวแล้ว ก็ถือว่าใกล้ที่จะได้ปิดคดีแล้ว1คดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งคดีนะคะที่พี่บรรจงไปปิดล่าสุดเป็นคดีอะไรไปดูในบรรจงปิดคดีค่ะ
เชิญครับ
มองรถ 1 2 3นะข้างบ้านนะ ยืนอยู่เฉยห่างคน
อยู่เฉย
นิ่งนะ
อยู่เฉยอย่าวิ่ง
ไม่อยู่มอไซค์อยู่เลยนะชื่ออะไรชื่อนัทปะเปล่าครับชื่อจินครับ โอ้ผิดตัวผิดตัวไม่ใช่แล้วผิดตัว
โทษ
นี่คือปฏิบัติการระหว่างที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้ทำการวางแผนล่อซื้อยาเสพติดและจับกุมตัวนายสุจินต์รัตนโชติอายุ 38 ปีอดีตคนงานแผนกกองช่างเทศบาลตำบลสำนักท้อนที่ถูกไล่ออกจากงานเพราะมีพฤติกรรมเสพยาบ้าโดยเจ้าหน้าที่ให้สายลับเข้าทำการล่อซื้อยาบ้าจำนวน 5 เม็ดในราคา 1,000 บาทก่อนนัดหมายส่งมอบกันที่บริเวณสวนหลังบ้านของผู้ต้องหา
ฮะ ชื่ออะไร
สุจินครับผมสุจินรัตนโชติทางเทศบาลนะครับ
ไหนเงยหน้ามาเนี่ย
เทศบาล
ทำงานที่ไหน
เทศบาลครับมาบอกว่าเนี่ย
ผิดตัวนะชื่อเขาไม่ใช่ชื่อนัทนะเขาชื่อจิ้นผิดตัว
ทำงานเทศบาลทำอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ผมทำอยู่กองช่างครับพนักงานกับเครื่องจักรกลขนาดกลาง
ผิดตัว
ขายอะไรไป
ขายแล้วครับ
ขายอะไรไปเมื่อกี้
ขายใกล้ครับ
เมื่อกี้คุณขายยาบ้าไปกี่เม็ด
5ครับ
เป็นเงินเท่าไหร่
5ครับผม
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
1,000ครับ
1,000แล้วยาบ้าที่เหลือเหลือกี่เม็ด
3ครับ
ที่บ้านเหลือกี่เม็ดนะ
ครับ
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนวางไว้ที่ไหน
หน้าโทรทัศน์นะครับ
หลังถูกจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายสุจินต์เข้าตรวจค้นในบ้านพักพบยาบ้าอีกจำนวน 46 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในหม้อหุงข้าวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนายสุจินต์ให้การรับสารภาพครับว่าหลังจากถูกไล่ออกจากงานก็ได้ผันชีวิตจากผู้เสพกลายเป็นผู้ค้ายาบ้าเพื่อหาเงินมาเลี้ยงปากท้องและต้องส่งดอกเบี้ยหนี้นอกระบบ โดยยาบ้าที่นำมาจำหน่ายรับมาในราคาเม็ดละ 150 บาทและนำมาขายในราคาเม็ดละ 200 บาทแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดมาถูกจับกุมได้ในที่สุดครับ
คุณตำรวจถามว่ามาทำอะไรมาถางหญ้า แต่งเรื่องโกหกและยังไม่เนียนอีกด้วย
นั่นนะครับเป็นบรรจงปิดคดีที่
<laughs> ใช่ค่ะ
ดูแล้วก็มีรอยยิ้มเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นบทเรียนนะ
เนาะ ใช่ค่ะ
ได้ไปกี่บาทนะเมื่อกี้ลองไล่ดูแล้วได้ไปไม่ถึง1,000 บาทนะตัวเองอะโอ้โห
นั่นน่ะสิคะที่อยู่บนทีวีที่วางเอาไว้อีกนิดนึงนะคะ
ใช่
เกือบจะเป็นข่าวขำให้พี่วุฒินันท์นาหิมได้มาเล่าแล้ว
เออ